อ่านะคะวันนี้มาขึ้น การดำเนินการต่อนะคะ เรื่องที่สามนะคะ complement นะคะ complement นะคะของ A เมื่อเทียบกับ U นะคะหรือเอกภพสัมพัทธ์คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ U แต่ไม่เป็นสมาชิกของ A เขียนกันด้วย A A prime นะคะ A prime ก็คือเอาเอ่อไม่เอา A B prime ก็คือไม่เอา B นะคะเอาเซตอื่นนะสัญลักษณ์อันนี้นะคะส่วนที่แรงเงาคือ A prime นะคะก็คือไม่เอาเซต A นั่นเองอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดให้ U เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เซต A เท่ากับเซตของ ศูนย์ หนึ่งนะคะจงหา A prime A prime คือ ศูนย์ หนึ่ง U คือ ศูนย์ หนึ่งนะคะไม่เอา A ก็คือไม่เอา ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะคะตอบนะคะ A prime คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ใน U แต่ไม่อยู่ใน A ดังนั้น A prime ก็คือตัวอื่นที่ไม่ใช่ ศูนย์ กับ หนึ่ง คือ สอง สาม สี่ นั่นเองนะคะอ่ะข้อสังเกตนะคะ A union กับ A prime เท่ากับเซต U นะคะ A union กับ A prime เท่ากับเซต U อันนี้คือสูตรนะคะนักเรียนต้องจำนะ ตัว A นะคะตัว A union กับ A prime เท่ากับเซต U แต่ถ้า A intersect กับ A prime เท่ากับเซตว่าง A intersect กับ A prime เท่ากับเซตว่างนะตัวอย่างที่สองกำหนดให้นะคะ U เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก A เท่ากับสมาชิกคือ หนึ่ง สาม ห้า B มีสมาชิกเป็น สอง สี่ หก และ C มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สี่ จงหา A prime B prime และ C prime A prime ก็คือไม่เอา A ก็คือไม่เอา หนึ่ง สาม ห้า ไม่เอา หนึ่ง ไม่เอา สาม ไม่เอา ห้า เพราะฉะนั้น A prime คือตัวอื่นใน U ที่ไม่ใช่ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ เหลือตัวอะไรคะ สอง สี่ แล้วก็ หก ต่อมา B prime B prime คือ B คือ สอง สี่ หก B คือ สอง สี่ หก B คือ สอง สี่ หก แสดงว่าไม่เอา สอง สี่ หก B prime ก็เลยได้เป็น หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ต่อมา C prime นะคะ C คือ หนึ่ง สอง สี่ C คือ หนึ่ง สอง สี่ ไม่เอา หนึ่ง สอง สี่ เพราะฉะนั้น B เอ่อ C prime เป็น สาม ห้า แล้วก็ หก นะ ต่อมานะคะจาก A prime A prime ก็คือเอาทุกตัวยกเว้นตัว A นะคะ ก็คือแรงเงาทุกตัวเลยยกเว้นเซตของ A นะคะ B prime ก็คือเอาทุกตัวค่ะระบายทุกอันยกเว้นเซตของ B นะคะ A prime union กับ B prime union คือเอามารวมเอาอันนี้มารวมกับอันนี้นะคะ union นะคะเอามารวมกันได้อันนี้ นะคะได้อันนี้ U ร่วม union จะเอามารวมกันได้อันนี้นะคะจะสังเกตว่ามี B อันนี้ไม่มีก็จริงแต่ union จะเอามารวมไง ก็คือจะได้แรงเงาแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่มี A แต่อันนี้ระบาย A union คือเอามารวมไง หาได้อันนี้ แต่อันนี้ตรงกลางมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ มันไม่มีเลย เอามารวมกับอะไรไม่ได้ก็เว้นว่างไว้ หาจะเห็นได้ว่าส่วนที่แรงเงาของ A intersect B prime กับส่วนที่แรงเงาของ A prime union กับ B prime นะคะ คือบริเวณเดียวกัน จึงสรุปได้ว่าอันนี้นะคะกระจายเข้าไป A กระจาย prime ก็กลายเป็น A prime ตรงข้ามกับ intersect ก็คือ union ตรงข้ามกับ B ก็คือ B prime นะคะ กระจายเข้ามาแบบนี้ คือสูตรนะเรียนต้องจำนะคะ สมบัติเพิ่มเติมของ intersect union และ complement นะคะ ข้อ หนึ่ง A intersect กับ A prime เท่ากับเซตว่าง A union กับ A prime เท่ากับ เอกภพสัมพัทธ์ intersect ได้เซตว่าง union ได้เอกภพสัมพัทธ์นะคะ ข้อ สอง A intersect กับ A union B เท่ากับเซตของ A A union กับ A intersect B ก็เท่ากับเซตของ A นะคะ เนื่องจาก A เป็น subset ของ A union B ดังนั้น A intersect กับ A union B เท่ากับเซต A นะคะ พอนักเรียนทำไปเรื่อยนักเรียนจะจำได้นะ ข้อ สาม ก็เหมือนกันค่ะ A union กับ B เอ่อ A intersect กับ B union C เท่ากับ A intersect B union กับ A intersect C นะคะ อันนี้สอนไปแล้วเนาะ เอา A union B เอา A เอ้ย A intersect B เอา A intersect C ไว้ แล้วก็ตรงกลางเป็น union ต่อมาอันนี้ก็เอา B เอา A union B กับ A union C ไว้ และตรงกลางเป็น intersect นะเรียกว่าสมบัติการแจกแจงนะคะ และเรียก A intersect B prime นะคะกระจาย ตรงข้าม A คือ A prime ตรงข้าม intersect คือ union และตรงข้าม B คือ B prime ได้สูตรนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตรงข้าม A ได้ A prime ตรงข้าม union ได้ intersect และตรงข้าม B คือ B prime นะคะ ได้สูตรนี้เรียกว่ากฎของเดอมอร์แกน นะ เดี๋ยวครั้งหน้าขึ้นเรื่องผลต่างระหว่างเซตต่อนะคะ